สวัสดีครับวันนี้ผมต้นครับอยู่ใน GLA นะฮะสองห้าศูนย์สีแดงสวยสดใสทีเดียวครับ เดี๋ยวเราไปชมมันครับ ครับระบบที่รับความนิยมสูงสุดอีกเช่นเคยครับ เดี๋ยวเราไปชมมันครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับมันคือระบบ Android นะครับ แรกครับ เอ็ม เอ็กซ์ Player ครับ เป็นการเรียกอะไรฮะเล่นไฟล์เพลงไฟล์หนังนะครับ จากเอ่อ Drive ของเรานะครับ โอเค ปึ๊บ ก็สะดวกสบายดีครับ ดังเบาจากพวงมาลัยเดิมได้เลยนะครับ โอเคครับ ต่อไปครับเหมือนเดิมครับจุกครับเป็นการฟังเพลงออนไลน์นะฮะ ก็เลือกศิลปินที่ท่านชอบได้เลยนะครับ เหมือนเดิมครับ จุก and Google Map เจ้าเก่าครับ
When the night has come
คุณต้น กรณีที่ชอบผลงานของผมนะฮะและอยากติดตั้งลักษณะนี้เอ่ยแค่ชื่อฮะ
and the land is dark and the moon is the only light we'll see.
ครับผม
No, I won't be afraid.
โหลดเพิ่มเรียกว่าอะไรครับ Play Store ครับ
No, I won't be afraid. Just as long as you stand, stand by me. So, darling, darling, stand by me.
YouTube
Oh, stand by me. Oh, stand, stand by me. Stand by me.
โอเคครับ แล้วกดอีกหนึ่งครั้งครับ ก็มาในส่วนของ Asuka Digital ที วีฮะ
เครือข่ายการเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่วัยสูงอายุในระดับพื้นที่
นี่ครับความเร็วสูงไม่เดียวฮะตอนนี้ครับ
โดยประเทศไทยนั้นจะเข้าสู่สังคม
เปลี่ยนช่องโดยใช้รีโมทนะฮะ
ว่าเราจะต้องดู ก็คือเราต้องทำตรงนี้ เวลาเราไปไหน
ครับผมกดอีกหนึ่งครั้งก็จะสลับมาที่ Original ของ Benz
ฟังธรรมะไว้ในเรื่องของฟังก็ทำใจ
กล้องหลังก็ยังคงเหมือนเดิมนะฮะ โอเคครับถ้าสนใจงานติดตั้งแบบนี้สามารถติดต่อได้ที่ผมครับต้นศูนย์แปดหนึ่ง
ว่าทุก ต้องเดินมาต้อง
หก หก สอง สี่ สี่ หก เก้า แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ
ก็คือเขาอยากจะเป็น